บ้านใครมีกระทะอลูมิเนียมแบบนี้ใช้บ้างครับ แต่กระทะอลูมิเนียมแบบนี้ เวลาเราใช้ไปนานๆส่วนมากจะรั่วนะครับ เพราะว่าเนื้อของอลูมิเนียมจะอ่อน เดี๋ยวผมลองบิดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ กระทะอลูมิเนียมแบบนี้จะอ่อน เมื่อโดนแรงกระแทกหรือเราใช้ไปแล้วนะครับ อาจจะสึกหรอได้ จะเกิดการรั่วแบบนี้เห็นรูไหมครับ ในการอุดเราจะอุดอย่างไร หรือเราจะทิ้งกระทะอลูมิเนียมแบบนี้ แต่ราคาแพงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพามาใช้วิธีการอุด 2 วิธี ให้กระทะอลูมิเนียมแบบนี้ใช้การได้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่อง กระทะอลูมิเนียมรั่ว เวลาเราใช้กระทะอลูมิเนียมแบบนี้ กระทะแบบนี้นะครับ จะมีความอ่อน เพราะว่าเป็นอลูมิเนียมเห็นไหมครับ ไม่ได้เป็นเหล็กหล่อนะครับ บางบ้านอาจจะมีใช้ แต่ถ้าเกิดการรั่วแบบนี้นะครับสองรูแบบนี้ เราจะทิ้งกระทะแบบนี้หรือว่าเราจะทำการซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานได้ใหม่ เดี๋ยวดูนะครับ วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มี 2 วิธีในการทำให้กระทะอลูมิเนียมแบบนี้ กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับว่ากระทะอลูมิเนียมรั่วอย่างไร ผมใช้ตะปูใส่ลงไปเลยครับ ตะปูตั้งได้เห็นไหมครับ แสดงว่ากระทะอลูมิเนียมแบบนี้รั่วแน่นอน ตรงนี้อีกรูนึงนะครับ เห็นไหมครับ ตะปูตั้งได้รั่วแน่นอนครับ เราจะมาอุดแบบสมัยโบราณทำแบบนี้กันเลยครับ เราจะใช้แท่งเหล็กนะครับ หรือว่าเป็นค้อนใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้ครับนำมาลองด้านล่าง โดยวิธีที่ 1ทำแบบนี้เลยครับ เราจะลองค้อนนะครับ ให้ตรงกับรูรั่วของกระทะด้านใน เดี๋ยวดูกันนะครับ เราจะต้องจับให้ตรงเลยนะครับสำหรับค้อน เมื่อตรงแล้วนะครับ เราจะใช้ค้อนอีกอันหนึ่งนะครับ มาทำการตอกตรงรูรั่วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันครับ เห็นไหมครับ รูรั่วสนิทเลย แต่กระทะอลูมิเนียมบุบแบบนี้ แต่เราทำการซ่อมได้นะครับ ให้กระทะอลูมิเนียมกลับมานูนและเข้าทรงแบบเดิมได้นะครับ และวิธีที่ 2 เราจะมาทำแบบนี้กันเลยครับ ถ้าเป็นรูแบบนี้นะครับ เราจะมาใช้ตะปูแหย่เข้าไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตะปูตั้งได้ แสดงว่ากระทะอลูมิเนียมแบบนี้รั่วแน่นอน วิธีที่ 2 เราจะทำคล้ายๆกันเลยครับ โดยการอุดรูรั่วที่กระทะอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ โดยเราจะมาใช้ตัวรีเวทแบบนี้เห็นไหมครับ เราจะมาใช้ตัวที่เป็นอลูมิเนียมด้านบนของตัวรีเวทแบบนี้นะครับ ดูนะครับ กระทะรั่วแน่นอนดูตัวรีเวทตั้งได้เห็นไหมครับโดยเราจะแกะ ตัวรีเวทด้านบนที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้ออกมานะครับโดยเราจะมาใช้ร่วมกับกระทะอลูมิเนียมแบบนี้แต่ รูของกระทะอลูมิเนียมถ้ารั่วเล็กเกินไปนะครับเราจะแหย่ตัวรีเวทลงไปไม่ได้เราจะต้องมาขยายรูกันก่อนนะครับโดยการใช้ตะปู ทำแบบนี้เลยครับ หมุนวนไปครับ ทำให้รูใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ แล้วเราลองนำตัวที่เป็นรีเวทนะครับมาลองแย่ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าเข้าได้ก็แสดงว่าใช้ได้เลยนะครับถ้ายังเข้าไม่ได้เราก็ทำการขยายต่อไปครับ ถ้าใครมีสว่านรูใหญ่ๆหน่อยนะครับก็มาเจาะได้นะครับ ลองแย่เข้าไปดูครับเห็นไหมครับลงไปแล้วสำหรับตัวรีเวทแล้วเราทำแบบนี้กันเลยครับโดยเราจะใช้ตัวรีเวทที่เป็นอลูมิเนียมแย่เข้าไปด้านในของกระทะ เห็นไหมครับด้านเรียบจะอยู่ด้านนี้นะครับและอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านนูนอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราใส่ได้ที่แล้วเราจะมาใช้ค้อนหรือแท่งเหล็กนะครับมาลองด้านในเหมือนวิธีแรกครับ ดูสิครับตัวรีเวทจะโผล่ออกมาแบบนี้นะครับแล้วเรานำค้อน ทุบลงไปตรงบริเวณนี้เลยครับ ดูสิครับตัวรีเวทแบนเข้ากับตูดกระทะเนียนเลยครับเห็นไหมครับ และวิธีนี้นะครับก็ใช้ได้ผลจาก2วิธีวิธีแรกเราทุบอย่างเดียวนะครับแต่วิธีที่2เราใช้วิธีการอุดโดยใช้ตัวรีเวทเนียนมากเลยเห็นไหมครับและคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ถ้ากระทะอลูมิเนียมภายในบ้านของเรารั่วเราใช้2วิธีนี้ได้เลยครับในการอุดรูกระทะที่รั่วนะครับและกระทะที่เป็นรอยแบบนี้นะครับเราจะต้องมาทำการตกแต่งให้เรียบก่อนนะครับ นี่ครับ ใช้ไม้ทุบลงไปแบบนี้ก็ได้ครับเพราะว่ากระทะอลูมิเนียมอ่อนมากเลยครับ เสร็จแล้วเราไปทดสอบกับน้ำกันดูนะครับว่ากระทะอลูมิเนียมแบบนี้รั่วแล้วเราอุดเรียบร้อยแล้วโดย2วิธีน้ำจะรั่วไหลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับวิธีทดลองว่ากระทะอลูมิเนียมนะครับน้ำจะรั่วไหลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมใส่น้ำลงไปเลยครับ เมื่อเราอุดรูรั่ว2รูแล้วนะครับ เห็นน้ำไหมครับ น้ำไม่มีรั่วไหลแม้แต่หยดเดียว ดูที่มือของผมครับ น้ำไม่มีรั่วไหลเลยที่พื้นก็ไม่มีน้ำหยดนะครับ แสดงว่าวิธีนี้นะครับ ใช้ได้ผลดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม การอุดรูรั่วที่กระทะอลูมิเนียมจาก 2 วิธี ใช้ได้ผลดีเลยครับ น้ำไม่มีหยดไม่มีรั่วแม้แต่หยดเดียวเลยครับ